นักลงทุนกาตาร์เตรียมยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์ปีศาจแดง กลุ่มนักลงทุนชาวกาตาร์เตรียมเปิดประมูลราคาในการเข้าซื้อกิจการสำหรับสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึก premier league อังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในไม่กี่วันข้างหน้า จากรายงานระบุว่า ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรปัจจุบันที่ได้ประกาศขายสโมสรตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา และมีกำหนดการยื่นข้อเสนอจากกลุ่มที่สนใจกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยที่ผ่านมามีเพียงเซอร์จิม รัตคลิฟบุคคลที่เป็นกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในเกาะอังกฤษ และยังเป็นเจ้าของสโมสรนี้ทีมดังในศึกลีกเอิงรวมถึงเขายังเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ยืนยันว่าเขาจะเข้าร่วมซื้อกิจการในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมีการอ้างว่ากลุ่มนักลงทุนชาวกาตาร์ที่เป็นคนละกลุ่มกับ gatar สปอร์ตอินเวสเมนต์กลุ่มทุนยักษ์ใหญ่จากกาตาร์เจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง พวกเขาพร้อมที่จะใช้ความรู้จากการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเมื่อปีที่แล้วเพื่อขับเคลื่อนโครงการใหม่ในสโมสรที่พวกเขามองว่าเป็นมงกุฎเพชรแห่งวงการฟุตบอลอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทางการเงินที่สำคัญแก่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมเพื่อนำสโมสรกลับสู่จุดสูงสุด